เช้าวันนี้เป็นวันที่หลายๆคนบอกว่าโอ้โหตื่นมาเนี่ยบรรยากาศเริ่มปีงบประมาณใหม่ปี 2569 แล้วนะครับ
ครับ ใช่ฮะปีงบประมาณใหม่ก็จะเริ่มในเดือนตุลาคมของทุกๆปีนะคุณผู้ชมครับ ตุลาคมวันนี้ 1 ตุลาคม แน่นอนว่าวันนี้ข้าราชการเกษียณหรือว่าข้าราชการบำนาญ
ครับ
หลายๆท่านเนี่ยตอนนี้อาจจะยังไม่ตื่น หรือว่าหลายท่านอาจจะเคยชิน
นั่นน่ะสิ
ตื่นแล้วขับรถมาทำงานหรือเปล่า
ลืมไปหรือเปล่าฮะว่าวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันแรก
ครับ
ที่เป็นพลเมืองอย่างเต็มขั้นแล้วนะครับ
ถูกต้อง
ไม่มีหัวโขนใดๆไม่มีกฎระเบียบใดๆเข้ามานะคุณผู้ชมครับที่จะมาเป็นข้อที่บอกว่าเป็นระเบียบที่ต้องปฏิบัติแล้ว
ครับ ใช
เป็นชีวิตอิสระเป็นพลเมืองขั้นพื้นฐานเหมือนกับพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับหลายคนเขาบอกว่าทำงานมากกว่า
่
40 ปี
ใช่
รับราชการกันมาหลายคนเนี่ย30 กว่าปีก็รับราชการมา
ครับ
วันนี้หลายท่านบอกว่าโอ้โหชีวิตเป็นอิสระแล้วแต่ว่ายังมีภารกิจหน้าที่ต่างๆในฐานะพลเมืองไทยทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยได้นะครับ
ครับ ใช่ฮะคุณวัฒนะรอวันนั้นอยู่หรือเปล่า
ผมรอประมาณสัก 15-16 ปี
<chuckles> อ๋อ
ยังคงมีเวลาอ่านข่าวกับคุณผู้ชมอยู่
โอ้โฮ
แล้วก็มาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังอย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ชมครับบรรยากาศการเกษียณอายุราชการแบบนี้เนี่ยทุกหน่วยงานราชการ
ใช่
รวมถึงหน่วยงานเอกชนด้วย
ครับ
เขาก็มีการเลี้ยงส่งมีการอำลามีการมอบของที่ระลึกให้
มุทิตาคารวะ
ถือว่าเป็นการส่งมอบพี่ๆ
ครับ
ไปใช้ชีวิตต่อเนื่องในบั้นปลายต่อไปนะครับ
ใช่ฮะเมื่อวานที่ประชุมนะฮะคุณผู้ชมครับห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าห้องประชุมใหญ่ที่รัฐสภาของเรานี่ บรรยากาศแบบนี้เลยว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาภัสสุขนันท์ขณะนั้นเนี่ยท่านก็ทำหน้าที่อยู่บนบัลลังก์นะ
ครับ ฮะ
ท่านยังดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรอยู่แต่วันนี้เราต้องเรียกตำแหน่งท่านว่าอดีตแล้วใช่ไหมฮะ
อดีตแล้วนะฮะเลขากล้องของน้องๆว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาภัสสุขนันท์เนี่ยวันนี้เป็นอดีตเลขาไปแล้ว
ครับ ครับ
เมื่อวานทำงานจนวันสุดท้ายจริงๆฮะกับการแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีต่อรัฐสภาในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาบรรยากาศเป็นแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าเลขากล้องเนี่ยเป็นที่รักของข้าราชการ
ครับ
ของน้องๆของผู้บริหารของสมาชิกรัฐสภาของสสสวเมื่อวานนี้บรรยากาศแน่นๆแบบนี้ในห้องประชุมเลยครับ
ใช่ฮะเมื่อสักครู่นี้เราก็จะเห็นทางด้านของคุณปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลนะครับก็ลงมานะครับหาท่านเลขาก้องแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านนะท่านที่ปรึกษาด้านกฎหมายอย่างท่านสินีส้มมี
ครับ ครับ
ก็เกษียณเหมือนกันนะฮะ
จำได้ไหมฮะ นะฮะคุณสินีส้มมีเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคุณได้รับฉายาว่าจอมนางข้างบัลลังก์ นั่งอยู่ข้างท่านประธานชัยชิดชอบ
ครับ
ตอนการประชุมจำได้ไหมครับท่านเกษียณเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ผมว่าคนไทยทุกคนจะคุ้นตากับในส่วนของที่ปรึกษาสินีส้มมีนะครับ
ใช่ฮะแล้วอันนี้เป็นบรรยากาศตอนที่ท่านนายกอนุทินชาญวีรกูลนะครับได้มีการลงมานะครับเพื่อที่จะ ต้องบอกว่าอำลาแสดงความมุทิตาคารวะต่อท่านเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนี่ถ้าเกิดเราสังเกตนะคุณผู้ชมครับข้างๆของร้อยตำรวจตรีว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาภัสสุขนันท์เนี่ยจะมีอีกท่านหนึ่ง
ครับ ครับ
ท่านนั้นคือเลขาคนปัจจุบัน
นะฮะ
วันนี้ทำหน้าที่แล้ว
คุณสิโรจน์แพทย์พันธ์เป็นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรท่านปัจจุบันแล้วก็จะนำพาองค์กรนี้นะฮะในการทำหน้าที่ให้กับฝ่ายนิติบัญญัติต่อไป
ครับ ครับ
จำชื่อไว้นะครับคุณสิโรจน์แพทย์พันธ์
ครับ
อายุยังน้อยนะฮะ
อ๋อ
ยังมีเวลาอายุราชการเนี่ยไม่ต่ำกว่า6ปีนะครับ
ครับ
แล้วก็จะทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนเรื่องของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรรัฐสภาของเราเนี่ยนะฮะในการทำงานเดินหน้าต่อไปกับฝ่ายบริหารและก็ฝ่ายนิติบัญญัตินะครับถ่ายรูปคู่กันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คืออดีตเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรว่าที่ร้อยตำรวจตรีอภัสสุขนันท์
ครับ
แล้วก็เลขาคนปัจจุบันคุณสิโรจน์แพทย์พันธ์จะรับไม้ต่อเรื่องของการทำงานในสภาต่อไปครับ
นี่แหละเจ้าหน้าที่ใส่สูทสีน้ำเงินเนี่ยก็คือสัญลักษณ์ของเจ้าหน้าที่สำนักการประชุม
ครับ
สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับที่คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับว่า ทั้งสองท่านเดินไปส่งกันออกจากห้องประชุมกันเลยนะ
โอ้โหเป็นภาพที่ต้องบอกว่าเป็นความน่ารัก
ครับ
พี่ไปส่งน้องน้องลาพี่ๆนะฮะแล้วก็ได้พูดคุยกันได้มีการสวมกอดกันด้วยนะคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศดีๆที่เกิดขึ้นกับในส่วนของวงงานราชการของประเทศไทยของเรา
ครับ